มาครับเดี๋ยวเรามาเล่น Golden Spin ตัวใหม่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีไอ้พวกแบบ เอ็น ที จี เนาะหลังๆไม่มีแล้วอะผมว่าอยากได้ เอ็น ที จี นะคุณผู้ชม นะเพราะ ไอ ดี นี้ตอนนี้คือพังทีมหลักไปแล้วตอนนี้คือย้ายทีมหลักเนี่ยไป full เชลซีแล้วครับ ตอนนี้เหลือเป็น full icon นะครับมาเดี๋ยวเรามาติ๊กของที่เราแบบไม่อยากได้ก่อน นะครับใบนี้ผมไม่เอาแล้วกันนะคลาสมันเยอะเกินแล้วก็ใบนี้แล้วกัน ใบนี้เดี๋ยวเผื่อแบบ ซี ยู มาอะไรเงี้ย ซี ยู มันแพงนะครับครั้งแรกหนึ่งบาททุกคนครับหนึ่งบาทเท่านั้นสำหรับกิจ Golden Spin นะครับใครที่แบบงบน้อยก็ลองมาแบบเหยาะๆสักแบบสิบบาทยี่สิบบาทอะไรเงี้ย นะครับลองดูได้ฮะ เนี่ยบาทหนึ่งสี่หมื่นอ่ะ เฮ้ยผมว่าคุ้มมากนะ หนึ่งบาทสี่หมื่น เอ็ม คุณผู้ชมครับ เนี่ยเผื่อเราเติมยี่สิบบาทใช่ไหม เราก็สุ่มไปจุกๆได้ประมาณสักสามทีป่ะ อีกหนึ่งหมื่น เอ็ม คุณผู้ชมครับห้าหมื่นแล้วนะ คุณผู้ชม สิบบาทนี่ห้าหมื่นแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูฮะ เบ็ดเสร็จได้เท่าไหร่ครับ เฮ้ยผมว่าคุ้มอยู่นะวิ่งเงินออกสามทีเลยเหรอ ห้าหมื่นห้าพันคุณผู้ชมครับ ใช่ป่ะ ห้าหมื่นห้าพันครับ แต่เราจะเอาใบนี้นะฮะ เนี่ยเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเหมาหรือเปล่า หกหมื่น เอ็ม นี่ผมดวงดีไหมเนี่ยไอ้นี้ยังไม่ออกเลยอ่ะไอ้นี้ยังไม่ออกด้วย เงินออกแบบเกือบหมดเลยคุณผู้ชมครับ แล้วนี่ถือว่าดวงดีไหมอะ เหมากระดาน สองพัน ครับอ่าการ์ดใบนี้ออกมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูครับว่าเกลือหรือเปล่า นะครับเหมาหมดนี้ประมาณ สองพัน ถ้าเกิดว่าเอาเป๊ะๆก็ สองพันหนึ่ง อ่ะแต่ผมว่าเติม สองพัน น่าจะได้นะเพราะแบบเวลาเราเติมพันหนึ่งมันก็จะมีเศษด้วยไง นะครับเราแบบไม่ได้ได้แบบแสน เอฟ ซี เป๊ะๆเนาะ นะเพราะฉะนั้นก็ สองพัน ครับกลมๆไป สองพัน บาทการ์ดรุ่นบวกแปดครับหลักๆผมอยากได้ใบนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่ามันออกสองอันนี้ก่อนก็โอเคนะเพราะตังแสนก็เฉยๆว่ะ เฮ้ย ต่อหรือเปล่า ถ้าใบนี้ออกก็ก็โอเคนะ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเงินแสนออกคือสี่ร้อยอ่ะผมว่าแสนนึงไม่คุ้ม นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าออกใบเนี้ยเราต้องไปลุ้นอีกทีว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า นะครับ ทีนี้ตอนเนี้ยคุ้มแล้วนะถ้าเกิดว่าหยุดตอนเนี้ย แต่ขออีกรอบนึงแล้วกัน ถ้าใบนี้ออกคือจบครับแสนหนึ่งผมไม่เอานะ เพราะแสนหนึ่งสี่ร้อยสี่ร้อยเดี๋ยวเราไปเติมพาร์ทได้เงินแบบแปดหมื่นกว่าได้การ์ดด้วย นะครับ มันไม่ใช่สี่ร้อยมันเกือบห้าร้อยด้วยคุณผู้ชม ถ้าใบนี้ออกก็ถือว่ามาลุ้นกันคือถ้าเกิดว่าใครเปิดได้เซตเนี้ยผมแนะนำให้หยุดแล้วกัน นะครับผมว่าผมมองว่าคุ้มละ แต่ก็มาไหมแม่งใบละเกือบห้าร้อยอ่ะคุณผู้ชมครับ มา ขอการ์ด ขอการ์ดการ์ด เรียบร้อยครับผม พอแล้วเห็นไหมกองเชียร์บอกให้พอพอพอนะ เออ คนดูเราถือว่าน่ารักครับ แต่ก็ อ่ะตามนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ อ่ะเอาไงดีวะ <laughs> อ่ะไม่เป็นไร ถือว่าเหมาให้คุณผู้ชมดูสักหนึ่งรอบแล้วกันเพื่อเป็นแบบวิทยาทานครับเผื่อใครแบบตัดสินใจอยู่เฮ้ยเหมาดีไหม นะครับหรือว่าจะเอาใบเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่าเรทเนี่ยมันจะออกประมาณไหน อันนี้คือเพื่อคนดูนะ นะครับคุณผู้ชมครับ กลัวแบบคนดูแบบได้ดูแบบเปิดการ์ดน้อยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็เดี๋ยวแถมแบบยับยับอีกสักนิดสักหน่อยแล้วกัน นะครับเอาเงินเพิ่มอีกนิดหน่อยครับคุณผู้ชมครับ ของอะมันคำนวณได้อยู่แล้วนะว่าเงินเราได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งบาทได้หมื่น เอ็ม นะครับ มา อีกสักหน่อยสักหน่อยครับห้าพันครับไม่ได้แย่ครับ กดต่อไปคุณผู้ชมครับ มา ไปไหนต่อการ์ดไหม สี่หมื่น เอ็ม แถมครับคุณผู้ชม อ่ะหมดนี้น่าจะพอละคุณผู้ชมครับเหลือไว้ล้านห้าแล้วกันโอ้แต่อันนี้เกลือนะครับเอามาครับเดี๋ยวรับของกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ จากการที่เราแบบคุ้มไปแล้วนะแต่เราก็ทำให้มันไม่คุ้ม <laughs> นะครับ เงินนี่คืออ่ะเดี๋ยวผมเปิดเลยนะแต่แบบผมคงไม่ต้องคำนวณนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันแบบมันขึ้นอยู่ตรงๆเนาะว่าแบบเอ้ยได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย นะครับตรงนี้ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แพ็คโค้ชเฟิร์สทัช ประทะ หาช่อง มา เบิ่มเบิ่มหน่อยมา ปึ้ง ไม่ได้การ์ดเนี่ยมีประมาณนี้ครับการ์ดไม่เยอะนะสองใบนี้ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นติ๊กมานะครับติ๊กมาแล้วก็เปิดใบนี้ด้วยคุณผู้ชมครับมา เฮ้ยการ์ดน้อยอยู่เหมือนกันนะ นะครับ ไปครับคุณผู้ชม มาดูครับเกลือ หรือไม่เกลือครับผมเล่น full เลเวอร์คูเซ่นตามพี่เล่นง่ายมากจริง เลเวอร์คูเซ่นเล่นโคตรง่ายจั๋วมันเลยครับ ปาวาครับผม จอห์นแม็กกินครับมันต้องแสนนะถึงจะไฟอ่ะ มาก็มีสองตัวปะกุลิตปะ แล้วก็โดอ้วนอย่างนี้ปะ ไม่ไฟอยู่แล้วครับชาบีเฮอร์นันเดสครับ หมื่นสอง หกถึงแปดคุณผู้ชมครับปีก็ตามนี้เลย มาดริดหลักๆนะ ยี่สิบสาม เวชาหรือว่า ซี ซี ก็ work นะ ไอ้สองคลาสนี่แม่งเกลือ มาเอากดไม่ติดมา แถมแถม เบิ่มเบิ่มครับ เฮ้ยไฟอยู่ ฮอลแลนด์ เอส ที โรบิน วานเพอร์ใครอ่ะ สองแสน นึกว่าฟานเพอร์ซีครับ เหลือสองใบแล้วอ่ะคุณผู้ชมผมเอาใบการันตีก่อนนะใบเนี้ยหลักๆเดี๋ยวมันลุ้นกัน นะครับสำหรับตัวไอตัวคาร์ดใหม่อ่ะ แอล เอ็น Homegrown Hard Work ถ้าตัด Homegrown ออกนะน่าลุ้นนะใบเนี้ย นะครับ ไฟไม่ไฟเดี๋ยวรู้ครับคุณผู้ชม มา เกลือไม่เกลือ ขอสดับรับชมหน่อย ไฟครับ แอล เอ็น ด้วย ลุงเบิร์กเหรอเอ้ยใช่ปะวะ ลุงเบิร์กสองแสนครับ แอล เอ็น ทั้งทีไม่ออกตัวล่างๆเลยเว้ย หัวจะปวด แต่ก็ก็ไม่ได้แย่ครับสองแสนนะพี่ stream เดือนละครั้งเหรอครับ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> คือจะพยายามแบบมาทุกวันอยู่แต่คือช่วงนี้ด้วยความที่ผมกลับมาต่างจังหวัดผมกลับมานครพนมไงเออแล้วแบบแหมอยู่เนี้ยมัน มันน่าน่าขับรถเล่นนะครับก็จะแว้นมอไซค์ไปซื้อกับข้าวบ้างไปแบบเออไปนั่นบ้างครับตากลมบ้างอะไรเงี้ย ผมพาแฟนผมมาพักผ่อนไงมันก็เลยแบบไปไหนมาไหนบ่อยหน่อยอย่างซื้อกับข้าวก็ไปทุกวันอะไรเงี้ยไม่ต้องคัดครับเพราะยังไงก็ออกตัวฟูฮะ อะไรคือออกตัวฟูวะเออเปิดไปแล้วกันไหม เออ คนดูเหม็นช้านะถ้าบอกว่าคัดนี่ผมโกรธนะ แล้วมันไฟอยู่แล้วครับ ซาเปมาก่อนเลย ซี เอ็ม กราบี้ใครวะ อุ้ย โมเรโน เฮ้ยอย่างนี้คุ้มไหมอะ ถ้าออกเนี่ยผมว่าคุ้มนะ มิเกลโมเรโนครับกองกลางปืนใหญ่อาร์เซนอลครับโอ้ stat สามตัวร้อยยี่สิบหมดเลยครับ ตัวนี้ขายออกแน่นอนครับโอ้โหฟูมมาให้เครียดโอ้เราได้อาร์เซนอลสองตัวนะเนี่ย ลืมดูเลย นะครับประมาณนี้ครับสำหรับ Golden Spin นะครับ ผมถือว่าไม่แย่นะแต่ตัวนี้มันแบบเราไม่ได้ใช้งานนะก็เลยแบบแอบนิดนึงนะครับแต่ที่เหลือผมว่าออกดีอยู่นะ rate การ์ดบวกแปดอ่ะใครที่อยากลองอยากลุ้นผมว่าแนะนำ นะครับเติมสักห้าสิบบาทไปแบบหยอดเอาตังค์ก็คุ้มแล้ว นะครับ